สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะสี่ตัวเต็มหน้าต่างพอดีค่ะ FC ค่ะ น้องกวางทองพี่ทองสี่พันพี่ทองกราวพี่ทองดำค่ะ เต็มหน้าต่างเลยค่ะ อือหือ มาใครจะมาอีกไหม น้องหมีมาอีกไหมน้องหมี น้องหมีมาอีกตัวไหมคะ น้องหมีมาอีกตัวไหม น้องหมีมาอีกตัวไหมคะ นี่ค่ะ น่ารักที่สุดเลยค่ะ บรรยากาศยามเช้ากับน้องแมวแสนสวยช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ มาอัปเดตน้องแมวให้กับ FC ดูค่ะ นี่ค่ะ กินข้าวเสร็จก็ดูนก อยู่บนบ้านค่ะ ไปแล้วค่ะ FC ค่ะ แยกย้ายกันไปหน้าต่างโน้นแล้ว หน้าต่างนี้ไม่อยากดูแล้ว ตรงนี้ไม่อยากดูแล้ว ไปทางโน้นดีกว่า ใช่ไหมน้องกวาง น้องกวางไม่ดูแล้วค่ะ นี่ค่ะ คุณแม่ยังไม่มาเลยนะคะ คุณแม่ทองเทา เดี๋ยวจะไปตามคุณแม่ขึ้นมาอยู่ค่ะ อันนี้จะเป็นน้องกวางทองกับพี่ทองสี่พันค่ะ ว่าไงน้องหมี มาอีกแล้วค่ะ น้องหมีทองน้องเสือทองมาอีกแล้วค่ะ อ้าวยืนแล้วยืนแล้วยืนแล้ว น้องหมียืนส่องแล้ว นั่งดูมองไม่ถนัดใช่ไหมลูกยืนส่องเลย อันนี้คือน้องหมีนะคะที่ยืนเมื่อกี้เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น น้องเสือทองกับพี่ทองสี่พัน น้องกวางก็นอนเล่นแล้วค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ อุ๊ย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 น้องกวางกับน้องเสือ น่ารักค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นพี่ทองดำพี่ทองกราวค่ะ รุ่นใหญ่ค่ะ ทองดำขนสีดำ 90% สีขาว 10% ส่วนทองกราวขนสีขาว 90% สีดำ 10% สลับกันค่ะสองตัวนี้ค่ะ สวยน่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะน่ารักทุกตัวเลยค่ะ น้องแมวภูมิพันธ์ค่ะกราบขอบพระคุณ FC เป็นอย่างสูงเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตามกดไลค์กดแชร์มาเป็นกำลังใจให้กับช่องโคมพันธุ์ตุลากัน ขอบคุณหลายๆเลยนะคะโคมพันธ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะ ให้ท่านพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงจะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ท่านตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ